เนี่ยดูตา เนี่ย เราก็ตัดให้มันอยู่เหนือตา
ค่ะ
แต่
ฝากกด Subscribe สวนอิงฟ้าอิงจันทร์ทีวีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวนอิงฟ้าอิงจันทร์การ์เด้นทีวีนะคะ คลิปนี้นะคะฝ้ายจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์การดูแลพาไรโซค่ะสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ยังไงนะคะ มาดูคุณพ่อสุชาวกันเลย
นี่นะอากาศเขา ตัด3ใบ เวลานั่นนะตัดหลอดเนี้ยอย่าให้เขาคายถ้าหลอดใบใหม่เขาออกมาจากฝักหลอดแล้วก็อย่าไปตัด
ต้องดูแบบไหนอะคะแบบที่มัน
นี่ที่มันยังไม่มีใบโผล่จากฝักหลอดอ่ะ ที่เปลือกหุ้มหลอดอยู่เนี่ย
อ๋อ
ถ้ามันโผล่แล้วแบบเนี้ย
โอแบบไหนตัดไม่ได้มั้งคะ
เนี่ยแล้วมันเริ่มโผล่ก็อย่าไปตัดมันไอ้หลอดใบมันจะเสียใบมันจะไหม้ไป
ต้องงดน้ำก่อนตัดหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องอ่ะ เนี่ยดูตา เนี่ย เราก็ตัดให้มันอยู่เหนือตา
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพ่อตัดปกติพ่อจะใช้ตะไคร้ มันง่ายกว่ามีด ยา เดินอยู่ซ้ายมือ แต่ตัวนี้ทาแล้วมัน จะไม่ออกสีเพราะยางเขาขาว ตัวแบ็คยางมันแดงนะพอเจอกระปูเข้าไปมันจะออกเป็น
อืม
สีดำน้ำเงิน
ค่ะ
สองอย่างก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าเราปลูกก็จะเป็นกับมะพร้าวสับผสม กับให้ผสมขุยลงไปนิดหน่อย เพราะขุยทำให้รากจับรากออกเร็วดี นี่อันนี้เพิ่งปลูกไว้เมื่อสัก 2-3 วันที่แล้ว
ยอดตั้งเลย ไม่เห็นร่วงเลย
ตัวนี้ปลูกถ้าเราหล่อน้ำมันจะฟื้นตัวเร็วมาก
เขาขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างเร็วใช่ไหมพ่อ
ใช่
ไซส์อย่างนี้นี่พ่อขายเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ 1,200 ถ้าขายส่งก็อยู่ประมาณ 1,000 ค้ำใบไว้มันใบมันจะได้ไม่ มันพอไม้ฟื้นตัวใบมันจะได้ไม่สลดไม่ห้อย มันก็จะดูสวยงาม เพราะตัวนี้ก้านเขา ยาว แล้วทำให้ไม้ใบมันอ่อนลง ทำไว้มันจะได้ดูสวย จะฟื้นตัวเร็วมาก
แล้ววิธีการเลี้ยงพาไรโซให้สวยทำไงคะพ่อ
ก็แสงประมาณสัก 60-70% รดน้ำ วันเว้นวันหรือ2 วัน 3 วันรดทีหนึ่งไม่จำเป็นต้องรดทุกวัน ปุ๋ยก็3 เดือน วัดโมโคสลงครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละ แค่นี้ก็ปลูกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปหาที่วาง อันนี้มันเต็มหมดแล้ว ตรงไหนมีที่แหว่งมั้ง นี่เลยวางนี่เลยหล่อน้ำไว้ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็ลากออกก้นกระถาง ขายได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการดูแลการขยายพันธุ์พาไรโซนะคะ สไตล์สวนอิงฟ้าอิงจันทร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
กดไลค์กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ